สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BoonNews ประจำวันเสาร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BoonNews ได้ทาง Facebook BoonNews YouTube ข่าว BoonNews ค่ะ และสามารถรับชมทบทวนได้ใน zoom072.com พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN ด้วยค่ะ และวันนี้นะคะก่อนจะไปรับชมข่าวสารที่น่าสนใจไปรับฟังธรรมะอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า ต้องทำบุญบ่อยๆ ให้มันหนาแน่นจนบาปไม่ได้ช่อง ถ้าหากเราใช้บุญเก่าไปไม่ทำบุญใหม่ ช่วงบุญเก่าส่งผลก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าระหว่างนั้นไปสร้างบาปด้วย บาปก็จะเป็นผังสำเร็จติดไป แล้วหาช่องเสียบ พอหมดกำลังบุญที่จะต้านทานได้ แม้มีบุญอยู่ เช่นระดับกลางบุญและปลายบุญ แต่บาปอยู่ในระดับต้นบาป หรือหัวบาป บาปจะส่งผลก่อนอีก เราจึงจำเป็นต้องทำบุญบ่อยๆ ให้มันหนาแน่น จนกระทั่งบาปไม่ได้ช่องเสียบ เพราะบาปคอยหาช่องเสียบอยู่ตลอดทุกอนุวินาที ค่ะ เราก็ต้องไม่ประมาทนะคะ หมั่นทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาเป็นประจำทุกวันค่ะมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะ มาที่หน่วยงานราชการอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ได้ขอความอนุเคราะห์ใช้สถานที่ณห้อง SPD 7 สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย จัดประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบลและสารวัตรกำนัน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ค่ะ เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทางหน่วยงานราชการอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ได้มีความประสงค์ขอใช้สถานที่ณห้อง SPD 7 สภาธรรมกายสากล เพื่อจัดประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบลและสารวัตรกำนันจำนวน 250 คน เพื่อประชาสัมพันธ์การปฏิบัติงานของสำนักงานสถิติจังหวัดปทุมธานีและภารกิจของกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคมในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี โดยได้รับความเมตตาจากพระครูภาวนาสุธรรมวิเทศ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์เป็นประธานสงฆ์กล่าวให้ธรรมะก่อนการประชุม และได้รับเกียรติจากนางสาวอภิสราเกตอินนายอำเภอคลองหลวงเป็นประธานในการประชุม ซึ่งเนื้อหาการประชุมเน้นในเรื่องการดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ชาวบ้านชุมชนในเขตพื้นที่ ที่แต่ละท่านได้รับผิดชอบให้มีความสงบสุข ปลอดภัย ไม่มีสิ่งผิดกฎหมายและยาเสพติดในชุมชน ไม่ให้เด็กและเยาวชนเข้าใกล้แหล่งอบายมุขต่างๆ ร่วมแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม และความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน จัดกิจกรรมตลาดนัดแก้หนี้ให้ลูกบ้าน นอกจากนี้ให้มีการจัดลงพื้นที่เพื่อให้ความรู้ด้านสุขภาพ และการบริโภคแก่ชาวบ้านและชุมชน ซึ่งแนวทางการแก้ปัญหาเหล่านี้ เพื่อที่จะได้ดำเนินงานไปในทิศทางเดียวกันค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ กับทุกท่านค่ะที่อยากจะพัฒนาให้ชุมชนนะคะเป็นชุมชนที่มีความปลอดภัยและก็สุขสงบด้วยค่ะ มาต่อกันนะคะ ที่ในช่วงนี้ค่ะ เรามีข่าวสารงานบุญที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมวิหารแดงจังหวัดสระบุรี จัดพิธีทอดผ้าป่าโครงสร้างหลังคา เสาคู่ค้ำฟ้ามหามงคล สถาปนา อาคาร 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย เราไปรับชมภาพบรรยากาศแห่งความปลื้มปิติและร่วมอนุโมทนาบุญไปพร้อมๆกันค่ะ
หากมองผ่านจอภาพ งานบุญครั้งนี้อาจเป็นเพียงการประกอบพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี ตามอริยประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ แต่หากมองลึกเข้าไปในทุกห้วงดวงใจของยอดกัลยาณมิตร จังหวัดสระบุรี จะสัมผัสได้ถึงความรักที่มีต่อหลวงพ่อธรรมชโยอย่างสุดซึ้ง เพราะความรักความกตัญญูที่มีต่อท่าน จึงได้มีการสถาปนาอาคาร 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย สำหรับงานบุญครั้งนี้จัดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ 27 มกราคม พุทธศักราช 2567 ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมวิหารแดง จังหวัดสระบุรี สำหรับประธานเอกพิธีทอดผ้าป่า โครงสร้างหลังคา เสาคู่ค้ำฟ้ามหามงคล ได้แก่กัลยาณมิตรเพียรใจ โรจนสินวิไล และกัลยาณมิตรดารุณี โรจนสินวิไล และภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหาประภัส จิระวังโส ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ เมื่อเริ่มประกอบพิธีทอดผ้าป่า ได้เรียนเชิญกัลยาณมิตรไมตรีโรจนสินวิไล เป็นผู้แทนนำกล่าวแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ส่วนทางด้านกัลยาณมิตรเพียรใจโรจนสินวิไล และกัลยาณมิตรดารุณีโรจนสินวิไล เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่า จากนั้นได้อาราธนาคณะสงฆ์พิจารณาผ้าป่า พิธีกรรมถัดมาคณะเจ้าภาพได้เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายต่างๆดังนี้ กัลยาณมิตรเพียรใจโรจนสินวิไล และกัลยาณมิตรไมตรีโรจนสินวิไล นำกล่าวคำถวายอาคาร 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย ส่วนกัลยาณมิตรบรรเจิดประสิทธิ์เพียรชัย และกัลยาณมิตรสุวรรณาฉัตรแก้วมณีนำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ก่อนที่กัลยาณมิตรคารณีพันอนุกุล และกัลยาณมิตรบุญล้อมคงสมพงษ์จะได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหาร ส่วนกัลยาณมิตรดารุณีโรจนสินวิไลนำกล่าวคำอธิษฐานจิต ต่อด้วยพิธีถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ซึ่งคณะเจ้าภาพทุกท่านเห็นความสำคัญของการสร้างอาคาร 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโยเป็นอย่างมาก และมีความตั้งใจที่จะสร้างอาคารหลังนี้ให้เสร็จในเร็ววัน เพื่อน้อมบูชาธรรมเนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย 22 เมษายน พุทธศักราช 2567 พระพ่อผู้เป็นดั่งตะวันธรรม นำความสว่างไสวแก่มวลมนุษยชาติ ท่านเป็นต้นบุญต้นแบบอันงดงาม ให้ลูกๆได้ก้าวตามสร้างบารมีไปถึงที่สุดแห่งธรรม ในวันเดียวกันนี้ยังได้มีการประกอบพิธีเทคอนกรีต เสาคู่ค้ำฟ้ามหามงคล โดยเรียนเชิญประธานพระป่า และคณะเจ้าภาพกดปุ่มเทคอนกรีต เสาคู่ค้ำฟ้ามหามงคล เพื่อรองรับโครงสร้างหลังคา ก่อนที่จะถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน จะเห็นได้ว่าตั้งแต่เริ่มสถาปนาอาคาร 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย ได้มีเจ้าภาพมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนานำโดยกัลยาณมิตรเพียรใจ โรจนสินวิไลและครอบครัว เป็นบุคคลสำคัญในการสถาปนาอาคารหลังนี้ อีกทั้งยังได้ทุ่มเททำบุญกันอย่างเต็มที่ในทุกๆครั้ง เพื่อแสดงออกถึงความกตัญญูที่มีต่อหลวงพ่อธรรมชโยอย่างเต็มหัวใจ และยังเป็นความรับผิดชอบของหมู่คณะที่ทำอะไรได้ก็อยากทำอย่างเต็มที่
การที่เราได้มีส่วนสำคัญในทุกๆการทอดผ้าป่านะคะ ซึ่ง เราก็มองแล้วว่า ต้องใช้กำลังทรัพย์ ใช้กำลังใจ ใช้กำลังศรัทธา แล้ว เราก็ได้ ทุ่มเททำกันอย่างเต็มที่ในทุกๆครั้ง ความ รู้สึกที่อยู่ในใจนะคะ นอกจากจะทำด้วยความกตัญญูอย่างเต็มหัวใจแล้ว เรายังมีความรู้สึกว่า มันเป็นความ รับผิดชอบของ หมู่คณะที่เราทำอะไรได้เราก็อยากทำอย่างเต็มที่เต็มหัวใจนะคะแล้วก็อยากเรียนเชิญพวกเรานะคะลูกๆหลวงพ่อ หลานหลวงปู่หลานคุณยายทุกๆท่าน ท่านใดที่อยากจะได้อานิสงส์ แห่งการกตัญญูบูชาอยากจะได้อานิสงส์ของการ รับผิดชอบต่อหมู่คณะนะคะมาร่วมกันสร้างอาคาร 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโยณแผ่นดินแห่งนี้ร่วมกันแล้วเราจะได้บุญใหญ่ไปด้วยกันแล้วเราก็จะปลื้มอย่างล้นหัวใจไปด้วยกันในทุกขั้นตอน ขอเรียนเชิญทุกๆท่านค่ะ
ส่วนกัลยาณมิตรดารุณีโรจนสินวิไลกล่าวว่า รู้สึกบังเกิดมหาปิติเป็นอย่างสูง ได้เห็นความคืบหน้าในการก่อสร้างอาคารหลังนี้เป็นไปด้วยความรวดเร็ว ด้วยความทุ่มเทของยอดกัลยาณมิตรจังหวัดสระบุรี ที่ได้สละแรงกายแรงใจ กำลังทรัพย์กำลังสติปัญญา สร้างอาคารหลังนี้ให้บังเกิดขึ้นรองรับโครงการบรรพชาสามเณรที่กำลังจะมาถึงค่ะ
วันนี้รู้สึก บังเกิดมหาปีติ เป็นอย่างสูง ได้เห็นความคืบหน้าในการก่อสร้างอาคารหลังนี้ เป็นความอัศจรรย์ อย่างยิ่ง ความคืบหน้าในการก่อสร้าง เป็นไปด้วยความรวดเร็ว สิ่งที่เรา รู้สึกได้ก็คือดวงใจของพี่น้องยอดนักสร้างบารมี ชาวสระบุรีรวย พี่น้องจังหวัดสระบุรีทุกท่านที่ทุ่มเท แรงกายแรงใจ รวมดวงใจ ที่จะ สร้างอาคารหลังนี้เป็นกตัญญูบูชา แด่ หลวงพ่อธรรมชโย ผู้เป็นที่รักยิ่งของพวกเราทุกคน ทุกๆท่าน พี่น้องทุกท่านได้สละแรงกายแรงใจกำลังทรัพย์กำลังสติปัญญา เพื่อที่จะทำอาคารหลังนี้ให้บังเกิดขึ้น ทำไปใช้ไปรองรับการบวชบรรพชาสามเณรที่กำลังจะมาถึง
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ทางด้านของศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดปฏิบัติธรรมประจำสัปดาห์โครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 ค่ะ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดปฏิบัติธรรมประจำสัปดาห์โครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์อัธชัย วัฒธรรมโม ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม ได้นำพระภิกษุสงฆ์และสาธุชน สวดมนต์ทำวัดเย็น สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร สวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ก่อนที่จะได้ร่วมกันนั่งสมาธิตามฝ่ายนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส โดยครั้งนี้ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามเพชรตะวัน ได้ถ่ายทอดสดผ่านทางแอปพลิเคชัน Zoom เพื่อให้สาธุชนผู้มีบุญได้ร่วมสวดมนต์ไปพร้อมกัน ทั้งจากที่บ้านและที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม นับเป็นภาพที่น่าปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ทุกท่านได้มาร่วมกันสวดมนต์และปฏิบัติธรรม ซึ่งถือเป็นการใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ร่วมกันค่ะ และสำหรับโครงการปฏิบัติธรรมหมู่บ้านรักษาศีล 5 นะคะ จัดขึ้นเพื่อให้คณะศรัทธาสาธุชนได้ร่วมกันทำความดี สร้างบุญร่วมกันเป็นหมู่คณะ ได้แลกเปลี่ยนความคิดในการทำความดี ซึ่งจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ในทุกวันพฤหัสบดีเป็นประจำทุกสัปดาห์ อนุโมทนาบุญกับกิจกรรมดีๆด้วยนะคะ มาต่อกันที่โรงเรียนอนุบาลองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามจังหวัดปทุมธานีค่ะ ก็ได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันพระ เพื่อให้นักเรียนนะคะ ได้ร่วมสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตนสูตร แล้วก็นั่งสมาธิช่วงหลังเคารพธงชาติค่ะ โดยทุกๆวันพระโรงเรียนอนุบาลองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีได้จัดกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และนั่งสมาธิช่วงหลังเคารพธงชาติ เพื่อฝึกสมาธิแล้วก็ปลูกฝังวัฒนธรรมชาวพุทธให้กับเด็กๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางโรงเรียนยังได้กราบนิมนต์พระอาจารย์ มาให้ความรู้เรื่องการปฏิบัติตนในฐานะชาวพุทธด้วย และจากที่ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนามาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เด็กๆมีศีลธรรมมีความเคารพและศรัทธาในพระพุทธศาสนา ซึ่งกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ ทางโรงเรียนมีการฝึกเด็กๆอย่างต่อเนื่องผ่านหลักการเรียนรู้ 5 ห้องชีวิตเนรมิตนิสัย ทั้งที่โรงเรียนและที่บ้าน เมื่อเด็กได้มาปฏิบัติจริงในการร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ทำให้สามารถปฏิบัติได้เอง และเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะกับภาพเยาวชนนะคะนั่งสมาธิแบบนี้เชื่อว่าจะเป็นอนาคตของชาติแล้วก็ศาสนาอย่างแน่นอนค่ะ ช่วงนี้ค่ะเรามารับชมข่าวสารงานบุญจากต่างประเทศกันบ้างนะคะไปกันที่ทางประเทศอังกฤษนะคะที่ทางหัวหน้าลูกเสือประจำเมืองสต็อกพอร์ตได้นำคุณครูผู้นำชุมชนผู้ปกครองและคณะลูกเสือเดินทางมาศึกษาพระพุทธศาสนาเรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธแล้วก็ได้มาทำสมาธิเบื้องต้นณวัดพระธรรมกายแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษค่ะ ครูไซมอนหัวหน้าลูกเสือประจำเมืองสต็อกพอร์ตได้นำคุณครูผู้นำชุมชนผู้ปกครองและคณะลูกเสืออายุ 8-9 ขวบ กว่า 30 คนเดินทางมาศึกษาพระพุทธศาสนาเรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธและการทำสมาธิเบื้องต้นณวัดพระธรรมกายแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษโดยมีคุณนีน่าและคุณแอลลีนชาวท้องถิ่นได้กล่าวทักทายและต้อนรับคณะลูกเสือก่อนที่จะได้นำชมอุโบสถห้องปฏิบัติธรรมหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญและหอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกายเป็นต้น จากนั้นพระมหารณภพโชติลาโภเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายลอนดอนและรักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแมนเชสเตอร์ได้พร้อมด้วยคุณสุทธิพงศ์กำจัดภัยได้นำชมนิทรรศการโดยอธิบายเป็นภาษาอังกฤษเริ่มต้นจากประวัติมหาปูชนียาจารย์การเรียนรู้เรื่องคุณค่าและประโยชน์รวมทั้งวิธีการใช้งานของผ้าจีวรผ้าสบงอังสะผ้ารัดอกที่กรวดน้ำบาตรตาลปัตรซึ่งทั้งคุณครูผู้ปกครองและลูกเสือให้ความสนใจตั้งใจฟังพร้อมกับยกมือขึ้นถามเป็นระยะบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นค่ะนอกจากนี้พระมหารณภพโชติลาโภยังได้ให้ความรู้เรื่องการทำทานรักษาศีลและนำนั่งสมาธิเบื้องต้นก่อนที่ทุกคนจะได้เรียนรู้การเป็นผู้ให้ด้วยการใส่บาตรแด่คณะสงฆ์จำนวน4รูป สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีชาวท้องถิ่นมารับหน้าที่เป็นอาสาสมัคร volunteer จัดเตรียมสถานที่ต้อนรับทำให้คุณไซมอนหัวหน้าลูกเสือประจำเมืองสต็อกพอร์ตคุณครูผู้นำชุมชนผู้ปกครองและลูกเสือที่เดินทางมาต่างประทับใจและคุ้นเคยในการเดินทางมาเยี่ยมชมมาศึกษาวัฒนธรรมชาวพุทธศึกษาเรื่องทานศีลภาวนาได้นั่งสมาธิที่วัดพระธรรมกายแมนเชสเตอร์ในครั้งนี้ค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยค่ะ มาต่อกันนะคะที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาจัดกิจกรรมงานบุญประจำสัปดาห์ค่ะ โดยในครั้งนี้มีสาธุชนมาร่วมงานบุญทั้งที่วัดและร่วมพิธีกรรมออนไลน์ผ่านระบบซูมซึ่งพระอาจารย์ได้นำผู้มีบุญทุกท่านบูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมตามเสียงของหลวงพ่อธรรมชโยทั้งยังได้บรรยายธรรมเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมีก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานและพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์เพื่อร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธค่ะ ส่วนในภาคบ่ายพระปวีณปิยวังโส ได้นำปฏิบัติธรรมตามเสียงของหลวงพ่อธรรมชโยพร้อมทั้งบรรยายธรรมก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันถวายปัจจัยบูชาธรรมแด่พระอาจารย์ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมงานบุญทุกท่านต่างปลื้มปิติเป็นอย่างมากที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนะคะที่วัดภาวนาซานดิเอโกประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดงานบุญพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานและพิธีปลูกดอกไม้ปรับทัศนียภาพเพื่อบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารค่ะ โดยภาคเช้าเริ่มด้วยคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรทั้งยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยก่อนนำนั่งสมาธิจากนั้นทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโยเมื่อถึงเวลาสว่างได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและได้จุดประทีปเพื่อบูชาพระบรมสารีริกธาตุและบูชาคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารก่อนที่พระเอกชัยกันตปัญโยท่านประธานสงฆ์จะได้กล่าวสัมโมทนียคถาทั้งยังได้แจ้งกิจกรรมงานบุญของวัดภาวนาซานดิเอโกเพื่อเชิญชวนทุกท่านให้มาสั่งสมบุญร่วมกัน ได้ตักบาตรและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ร่วมกันเพื่อสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธด้วยค่ะ และหลังจากที่ทุกท่านได้รับประทานอาหารเสร็จแล้วได้ร่วมกิจกรรมปลูกดอกไม้เพื่อปรับทัศนียภาพของวัดและเพื่อน้อมบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารยังความปลื้มปิติใจให้กับทุกท่านที่มาร่วมงานในครั้งนี้เป็นอย่างมากค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะได้มาร่วมกันปรับทัศนียภาพของวัดแบบนี้อนุโมทนาบุญอีกครั้งค่ะมาต่อกันที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกากันบ้างค่ะจัดปฏิบัติธรรมชาวท้องถิ่นประจำคืนวันเพ็ญค่ะ โดยกิจกรรมเริ่มด้วยชาวท้องถิ่นผู้เข้าร่วมโครงการได้ยืดเส้นผ่อนคลายร่างกายเตรียมความพร้อมสำหรับการปฏิบัติธรรมก่อนที่กัลยาณมิตรสราวินอินทกนกจะได้กล่าวต้อนรับผู้ที่มาร่วมกิจกรรมและกล่าวถึงความสำคัญของการจัดกิจกรรมในวันนี้ จากนั้นพระอาจารย์แจ็คกี้ได้ให้ธรรมะเรื่องความสุขที่แท้จริงจากการทำใจหยุดใจนิ่งให้แก่ผู้ที่มาร่วมกิจกรรมทั้งทางออนไลน์ผ่านทางระบบซูมและที่วัด โดยได้นำชาวท้องถิ่นทุกท่านจุดประทีปและนำปฏิบัติธรรมร่วมกัน ส่วนช่วงท้ายพระอาจารย์ได้เมตตาตอบคำถามข้อสงสัยวิธีการแก้ปัญหาและอุปสรรคในการปฏิบัติธรรมเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องแก่ชาวท้องถิ่นโดยวันนี้มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมที่วัดจำนวน 34 ท่านและผ่านทางระบบออนไลน์จำนวน 58 ท่าน ซึ่งทุกท่านต่างรู้สึกประทับใจปลื้มใจที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้เป็นอย่างมากพร้อมทั้งได้ร่วมกันเป็นอาสาสมัครช่วยเก็บงานเพื่อสืบสานวัฒนธรรมคุณยายอาจารย์ด้วยค่ะ อนุโมทนาบุญกับบุญจากใจหยุดใจนิ่งด้วยนะคะช่วงนี้ BoonNews มี Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมนะคะซึ่งเป็นยอดสวดจากพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งจากทั่วประเทศด้วยที่ไหนจะติดอันดับ Top 10 กันบ้างไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับ Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ค่ะอันดับ 1 นครหลวง 10อันดับ 2 นครหลวง 1 อันดับ 3 นครหลวง 13 อันดับ 4 นครหลวง 5 อันดับ 5 นครหลวง 17 อันดับ 6 นครหลวง 6 อันดับ 7 นครหลวง 16 อันดับ 8 นครหลวง 9 อันดับ 9 นครหลวง 12 และอันดับ 10 นครหลวง 11 ค่ะส่วน Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศมีดังนี้ค่ะอันดับ 1 จังหวัดศรีสะเกษอันดับ 2 จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอันดับ 3 จังหวัดมหาสารคามอันดับ 4 จังหวัดอำนาจเจริญอันดับ 5 จังหวัดร้อยเอ็ดอันดับ 6 จังหวัดสกลนครอันดับ 7 จังหวัดนครราชสีมาอันดับ 8 จังหวัดปทุมธานีอันดับ 9 จังหวัดชลบุรีและอันดับ 10 จังหวัดอ่างทองค่ะ ขออนุโมทนาบุญนะคะกับทุกท่านที่ได้ร่วมกันสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรกันมาอย่างต่อเนื่องค่ะในช่วงนี้เรามีข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกนะคะร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรด้วยยอดสวด 1,152 ล้าน 1,250 จบ เนื่องในวันมาฆบูชา ตรงกับวันเสาร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ค่ะ ส่งแล้วก็ส่งยอดสวดกันมาได้นะคะที่ www.forbrighterworld.com ค่ะ และเชิญชวนนะคะชายไทยแมนๆอายุระหว่าง 18-30 ปี สมัครเข้าร่วมโครงการอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทระดับอุดมศึกษารุ่นที่ 51 โดยภาคฤดูร้อนอบรมระหว่างวันที่ 31 มีนาคม ถึง 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ภาคฤดูฝนอบรมระหว่างวันที่ 2 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0860776000 ค่ะ และเชิญชวนเยาวชนชายนะคะ เข้าร่วมบรรพชาเป็นสามเณรในโครงการหน่อแก้วประเรียนธรรมรุ่นที่ 12 โดยอบรมระหว่างวันที่ 24 มีนาคมถึง 23 เมษายน พุทธศักราช 2567 ณ ค่ายจองแชมป์หมู่กุฏิสามเณรเปรียญธรรมวัดพระธรรมกายค่ะ รับสมัครทางออนไลน์ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 24 มีนาคม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0625799328 และ 0832992881 ค่ะ และนี่ก็คือข่าวสารงานบุญทั้งหมดนะคะ ที่ BoonNews นำมาฝากให้คุณผู้ชมทั่วโลกได้ปลื้มใจและอนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะ เรามาปิดท้ายกันที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า ภาสมานันจะปันจิตัง บัณฑิตจะรู้ได้ด้วยการพูดจาค่ะ ช่วงนี้หมดเวลาลงแล้ว ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ